ครับหมอดาครับพูดถึงความพิเศษงานวันนี้หน่อยครับ
ค่ะก็เซ็นทรัลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราผูกพันกันมากนะคะ สาขาส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ slc เนี่ยจะอยู่ที่เซ็นทรัลแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวเป็นเซ็นทรัลสาขาแรกที่เรามาเปิด ตอนนี้ก็คือโอกาสดีเลยค่ะ ในทุกๆ portfolio ของ slc อะค่ะ ก็คือทั้ง slc Clinic นะคะซีลีนแล้วก็ Hair Clinic เนี่ยก็ได้มาเปิดครบที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็เป็นโอกาสดีมากเราก็ได้วันที่จัดงาน ซึ่งเราไม่ได้จัดงานมานานมากสักประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะเราก็จะจัดงานใหญ่นิดนึงค่ะ
จริงๆแล้ว slc ถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ ในวันนี้เรานำเสนอนวัตกรรมใหม่อะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็ Quantum Healthcare Thailand นะคะก็ร่วมมือกับเรานะคะในการประกาศนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้คนไข้คนไทยเนี่ยค่ะก็มีผิวยกกระชับโดยที่ไม่เจ็บนะคะประสิทธิภาพดีราคาไม่แพงอ่ะเข้าเมืองไทยก็ประมาณเกือบเกือบปีแล้วค่ะก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างดี แต่ว่าเราก็อยากจะกระจายสิ่งดีๆเหล่านี้ไปอีกในในการที่แนะนำซึ่งปลายปีนี้น่าจะมีพรีเซนเตอร์ที่เปิดตัวด้วยนะคะก็คือคุณกิมซูยอนนะคะค่ะ
คุณหญิงครับจากฟ้าคุณชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าตอนนี้ตลาดยกกระชับเนี่ยค่อนข้างเป็นตลาดที่เป็นเทรนด์แล้วก็ได้รับความนิยมมาก เครื่องมือของเราเนี่ยก็เลยจะเน้นในส่วนของเอ่อ Volumer ซะส่วนใหญ่ ซึ่ง Volumer ก็จะได้เรื่องของเอ่อเป็น Gold Technology อาร์ เอฟ Monopolar อาร์ เอฟ ตัวใหม่นะคะ ไม่เจ็บ แล้วก็สามารถทำเห็นผลทันที แล้วก็ทำให้ทุกคนที่ได้ลองเนี่ยประทับใจ คนที่มีปัญหาเรื่องคุณภาพผิวไม่ดีเนี่ยก็ดีขึ้น ในส่วนของการที่เราได้คิมซูยอนเข้ามาเนี่ยนะคะ จะเห็นได้จากว่าพอเราประกาศเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บ ตัวเครื่องเราเนี่ยขายได้จำนวนหนึ่งร้อยตัวภายในไม่กี่เดือน ก็คือภายในหกเดือนเลย แล้วก็คาดว่าตัวนี้จะมากระตุ้นตลาดทำให้ตลาดโตมากขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระตุ้นให้ยอดขายที่ของบริษัทเราเนี่ยค่ะที่ตั้ง target ไว้น่าจะ growth ขึ้นไปอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณหญิงตาบ้างค่ะในวันนี้ฐานะ brand ambassador ร่วมงานกับ
ค่ะ ค่ะ
slc เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ร่วมงานกับ slc มา ห้า ปีแล้วนะคะ สิ่งที่ต้าเห็นเลยก็คือความทุ่มเทของคุณหมอดา คุณหมอดาเนี่ยจะทุ่มเทมาก ก็จะเน้นหานวัตกรรมใหม่ๆนะคะ แล้วก็ตัวอะไรดีเนี่ยจะมีที่แรกเลยก็คือที่ slc ลิต้าก็จะเห็นความทุ่มเทของคุณหมอมาตลอดนะคะ แล้วก็ตัวลิต้าก็เป็นคนหนึ่งที่ได้มาใช้บริการตลอดระยะเวลา ห้า ปีเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าโหที่นี่ professional มาก ดีมาก บริการดี เครื่องดี คุณหมอเก่งทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ
ค่ะทางมิ้นท์บ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับนวัตกรรมของ slc หลังจากที่เราได้เห็นแล้วที่มาร่วมงานกับควอนตัมในวันนี้ค่ะ
ก็จริงๆก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองบริษัทด้วยค่ะมินว่า slc ก็เป็นเอ่อคลินิกที่ได้รับความนิยมจากคนไทยอยู่แล้ว รวมถึงเครื่องมือเนี่ยก็ต้องเลือกเครื่องมือที่ไว้วางใจ แล้วก็ใช้ได้อย่างสำหรับมินมินก็รู้สึกว่าเครื่องมือที่ไม่เจ็บแล้วช่วยยกกระชับก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรา แล้วมินว่าคนทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะเป็นไงบ้างคะเห็นนวัตกรรมแล้ว
เหมือนพี่มิ้นเลยคือลี่เป็นคนที่แบบว่าอินกับนวัตกรรมใหม่ๆอยู่แล้วแล้วยิ่งแบบ slc อย่างเงี้ยพอ Always เหมือนแบบว่ามีนวัตกรรมดีๆขึ้นมาก็รู้สึกว่าดีมากๆอยู่แล้วค่ะก็ congrats นะคะก็ ไปใช้บริการแน่นอน แอนค่ะ
ก็สมัยนี้เนาะเราเราจะสวยเป็นเรื่องง่ายมาก <laughs> ก็มีนวัตกรรมดีๆแบบนี้ให้จากทาง slc ครับแล้วก็ เออก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้ผมมาร่วมงานวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบได้ร่วมงานด้วยแล้วก็โหอลังการมากเดินออกมานี่คือ โหแบบใหญ่มากๆเลยนะงานยังไงก็ไปใช้บริการกันเยอะนะครับ
แล้วต้องการไหนครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับก็
ใช่ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เชิญเราสองคนมาร่วมงานนี้ครับจริงๆนี่เป็นงานครั้งแรกของพวกเราด้วยครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็ฝากคลินิก slc ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
อ่ะสุดท้ายอยากให้คุณหมอดาวฝาก slc คลินิก
ค่ะก็ฝาก slc คลินิกเป็นเอ่อคลินิกในอ้อมใจของทุกคนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคือ slc เนี่ยเอ่อเราได้รางวัลจาก Marketeer เป็น number one brand นะสองปีซ้อนแล้ว ซึ่งเราก็คาดหวังว่า เราจะได้รับความชื่นชมและนิยมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งอ่าในฐานะที่เราเป็นทีมแพทย์นะคะเราก็อยากจะอ่ามีcommitment ในเรื่องของการสรรหาสิ่งที่ดีอย่างนี้นี่แหละไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็การบริการและก็คุณภาพไปเรื่อยๆ ให้กับคนไทยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่เอาจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ Congrats.